เวลาที่เราเสียบ SSD ตัวใหม่ที่แกะกล่องใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ เข้าไปในเครื่องนะครับ อย่างแรกเลยคือคุณต้องชัดเจนก่อนว่าเมนบอร์ดของคุณ system ของคุณคอมพิวเตอร์ของคุณต้องรองรับ SSD ที่เป็น Gen 5 แล้วด้วย รองรับมีอยู่ 2 แบบครับ รองรับแบบเต็มรูปแบบเลย ใส่ได้มองเห็นจริงและ speed วิ่งได้ที่ Gen 5 จริง ๆ กับอีกแบบหนึ่งใส่ได้มองเห็นจริง แต่ speed วิ่งได้แค่ Gen 4 มันก็มีเหมือนกัน ไหนๆเราซื้อ Gen 5 แล้วอะ speed มันหมื่นกว่าแล้วอะถูกไหมครับ ก็หาบอร์ดหา system ที่มันเป็น Gen 5 แท้ๆไปเลยนะครับที่มัน support speed หมื่นกว่าได้ เพราะถ้าเกิดคุณเอา SSD M. ที่เป็น Gen 5 ไปใส่เมนบอร์ดที่ support ใส่ได้ Gen 5 ก็จริง แต่วิ่งได้จริงๆ แค่ Gen 4 speed แค่ Gen 4 มันก็จะวิ่งแค่ 7,000 6,000 กว่าแค่นั้น แต่มองเห็นได้เหมือนเดิมใช้งานได้ครับ แต่ speed drop แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นหาที่ support speed Gen 5 แท้ ๆ ไปเลยนะครับ Z890 AMD ก็จะเป็น AM5 นะครับ B760 บางตัวอะไรแบบนี้